สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำแกงเทโพผักบุ้งใส่ปลาทูกังกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ผักบุ้งไทยวันนี้เราใช้สองกรัมค่ะ ปลาทูกัง กะทิก็จะเป็นส่วนหัวและหางค่ะ แล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดแบบละเอียด น้ำมะขามเปียก น้ำปลา เกลือป่น ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว ใบมะกรูดและลูกมะกรูด ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้มน้ำให้เดือดเพื่อลวกปลากันก่อนเลยค่ะน้ำเดือดจัดแล้วเราจะนำปลาลงลวกก่อนนะคะ เพราะว่าปลาที่เราซื้อมาเนี่ยเขาก็ตากทิ้งเอาไว้ เราจะลวกก่อน เผื่อมีเศษผงติดอยู่อะไรนะคะ จะได้หลุดออกเสร็จแล้วนำขึ้นไปพักไว้ก่อนค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟ แล้วเราก็เปิดแก๊ส เคี่ยวหัวกะทิก่อนค่ะ หัวกะทิเริ่มแตกมันแล้วเราจะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ วันนี้เราใช้หนึ่งร้อยกรัม แล้วคนให้พริกแกงละลายค่ะ พริกแกงเราละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่ปลาที่เราลวกไว้ลงไป แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ปลาทูกังนะคะ จะใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้ค่ะ เราใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหางกะทิ ทีนี้ก็รอให้กะทิเดือดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักบุ้งลงไป น้ำกะทิเดือดแล้วก็จะทยอยใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ เติมหางกะทิส่วนที่เหลือลงไป เดี๋ยวเราปรุงรสชาติกันเลยค่ะ เดี๋ยวระหว่างที่รอให้ผักบุ้งสุก ก็ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว ใส่หนึ่งช้อน น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกเราเตรียมไว้สี่ทัพพีนะคะ แกงคั่วส้มผักบุ้งเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนำหวานตาม เดี๋ยวเรารอให้ทุกอย่างเดือดแล้วเดี๋ยวเราชิมรสชาติกันอีกทีค่ะ กะทิเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ผักบุ้งก็เริ่มสุกเดี๋ยวชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ รสชาตินะคะ ตอนนี้ยังเปรี้ยวนำนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาลงไป สองช้อน แล้วก็เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะแกงเทโพเนี่ยจะต้องมีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็หวานนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เปรี้ยวหวาน ตอนนี้แกงของเราเนี่ยก็รสชาติถูกปากแล้วนะคะ ผักทุกอย่างก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ลูกมะกรูดลงไป แล้วก็ใบมะกรูดอีกค่ะ เพิ่มความหอม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเทโพผักบุ้งใส่ปลาทูกังก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ